เอาละครับก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กับเกม Killing Floor2 นะครับ เดี๋ยวเราไปตัดเข้ากันเลยนะครับ เอาละครับผมเรามาอยู่หน้าตัวละครแล้วนะครับ ผมเป็นสายคอมมานโด Let's go Let's go เฮ้ยเอาจริงร้อนด้วยนั่นนะ นี่คือภาพไฮแล้วเหรอ อุ้ย เอาแล้วไง ผมเป็นสาย hardcore ครับ เอ้ยเฮ้ย ทำไมมันน่ากลัววะ The fuck เชียร์ยิงเผาด้วยนะ The fuck เออ yeah เชียร์แล้วมีกันอยู่สองคน แต่ไม่ใครไม่รู้นะ ผมเข้ามามั่ว สุ่มสุ่มสุ่ม ปืนมันไม่ automatic
A decent beginning. Let's call that your warm-up.
เชี่ยอะไรเนี่ย โอ้ยออกไป โอ้ยโอ้ยอ้าว เชี่ยแล้วเป้ากูแบบพ่อมึงตาย The fuck โอ้ คือเรากำลังประสบปัญหา
Nearly cleared this batch out.
อ๋อนี่สายใหม่นี่หว่า
Nice work. We can reopen the trader pod soon.
ชิกจิก กู hardcore เออ เอออ๋อ เอาละเอาจริงเพิ่งเล่น ดูเดเวล0อยู่เลย ขี้กาก
Glad to see you made it through. Make for the pod and gear up.
โอเค เฮ้ย ไอ้เหี้ยไปสายคอมมานโดสายซามูไร ก็ได้อยู่ เรานี่ละ
How's everyone doing? Still in one piece?
รายละเอียดภาพอะไรก็โอเคอยู่นะ แล้วทำไมเฟรมตก
You earned the money. Now spend it.
กด B ป่ะ อ๋อโยนเงินนี่
Bonjour. Come and get your tools of trade.
จริงๆเปิดพัดลม ก็ไม่จะดังอยู่แล้วขนาดไม่เปิดก็ดังอยู่แล้วมั้งน่าจะนะ ไม่โน้ตบุ๊กผมมันช็อตแล้วมั้ง ถ้ามันมีซี่เทียบ ไม่ก็
Glad you made it back.
ดีอยู่ แต่นี่แม่งไม่มีเลยไง โคตรโคตรหัวจวย เฮ้ย
Hurry up.
อาจจะช็อตก็ทนฟังหน่อยนะครับ
Closer.
เดี๋ยว ไปหาวิธีแก้ก่อน ขอโทษด้วยครับ ไมค์มัน แบบช็อตอะจริง
Pod closed.
ๆมาแล้วมาแล้วเดี๋ยวเว้นสักรอบหนึ่งพออุ๊ย ขาดด้วย เพลงจะติดลิขสิทธิ์วะ โอ้เครื่องร้อน เชี่ย เอื้อ Come on เดี๋ยวกูดูหลังให้ละกัน ฟันโคตรรัว บอกเลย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  ขี้แตกเลยมึงขี้แตกเลย ขี้แตกเอ้ยเหี้ยเหี้ยตัววิ่งมาเออเออเอา ดู ภาพแบบเชี่ยพองตาย ฟาร์ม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  นี่ขนาด normal นะกูก็ยังไม่รอดละ มาเจอไอ้เหี้ยนี่โอ้ พองตายพองตาย อ้ออ้อ อ้อย ออกไปออกไปดิ พี่กล้ามพี่กล้ามไอ้เหี้ยพี่อ้อย่า ไงละมึงไอ้เหี้ยไงละมึงไงละมึงไงละมึง เฮ้ย หายแล้วไง เหี้ยอ๋อนี่ไง เชี่ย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 
That was the last one.
อ้าวเหี้ยตายหมดละ
Get to the indicated pod for resupply.
The fuck เครียดแล้วกู เอากูหนักแหละ โอ้ย
Bonjour. Come and get your tools and trade.
ฟอง ฟิลแล้วก็ เซลไปเลย เราเก็บตังค์ซื้อนี่ด้วย สกาปะ โอเค
Bring up the trading controls and upgrade your gear.
เอาเชี่ยเพื่อนหาย ไปไหนของมันวะ
I can barely see a thing.
เชี่ยเหงื่อตกไปด้วยเล่นไปด้วย ทำไมช็อตดังก็ปิดไปเลยได้นะครับหรือทำไม่ดูก็ปิดไปเลยครับ โอ้ yeah fuck you the fuck
All Zeds on the scope. Back to it, mes amis.
อ๋อ มาแล้วไง กะระยะเฮ้ย เชี่ยเชี่ยเชี่ย เฮ้ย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 อยู่นี่อยู่นี่ สัตว์ จะเอาไงกูวะ จะเอาไงกูวะ เข้ามา Come on โอ้ยยังไม่ทันทำเพี้ยนเลย จิ้ม จิ้มแหละ เฮ้ย the fuck the fuck ฟัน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  มาเข้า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 มาดิสัตว์เอาเชี่ย
Zeds remain.
ขี้แตก มามามา เฮ้ยไอ้เหี้ย พ่อมึง เชี่ยว่าวสัตว์ แบบเป้าขยับยากเลยเอ้ยเหี้ยไปออกไปออกไปโอ้ย ชอบมาก ปืนแม่งดีดจังวะ ออกไป แบบ โอ้ยเหี้ยพ่องตายอ่ะจริง
Job. When you're done, I can
ใช้ความ โหดนะครับ
the trader pod.
มันอยู่ที่หน้าตาด้วย โอ้ อ้อ โอ้ เชี่ยเชี่ย หิวแป๊บ
Perfect. Pod is
โอ้ยได้อยู่เว้ย
Let's get you restocked. You're a mess.
เชี่ยจะตาย ฟักอาจจะเงียบๆหน่อยนะครับ มันรู้สึกไง แล้วกูคิดเองวะ หิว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 
Look at you.
แล้วเพื่อนเราก็ไม่มาเลย
Lovely. Should have brought a mop and bucket.
Glad you made it back.
อ้าว
Don't lean on any.
เหี้ยมีคนมา นะจ๊ะ ซื้ออะไรครบ
Log.
There are Zeds on the scope. Must close the pod very soon.
โอเคตามคนนี้ไป
Come and get your tools of trade.
รับ กูก็วิ่งอ้อมโลกเลยเหี้ย
Time's almost up. Eat.
ไหนวะน่ะ เชี่ยผีบอกนึกว่าผีไอ้บ้า
Pod's closed. Go make a difference.
เราต้องไปปรับรายละเอียดของภาพกันเอาวะเพลงล็อกมาละ ตึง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  come on พยายามยิงเข้าจังหวะ โอเคครับตะกี้กดตัดไปโทษทีโทษที เฮียเฮียข้างหลัง
Ah.
หลัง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 เข้าแล้วเฮียหลังเข้าแล้วเฮ้ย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  come on เชี่ยวให้ตายเหอะซาร่า ไหวละ เอาเด็กมาเข้ามาเข้ามาเข้ามา ไปออกไป เชี่ยเหงื่อกูไหลหมดแล้วเนี่ย เชี่ยโอ้ย The fuck โอ้ย ปืนเดี๋ยวโคตรดีดอะ นี่แค่ปืนสั้นนะ
Finish the last ones off, so I can open the trader pod for you.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาแล้วมาแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮียออกไปออกไปออกไปอย่ามายุ่งกับกูกระสุนแป๊บกระสุนแป๊บ โอ้เฮียคนตัวแตก
Come see me. The pod's safely open. Nicely done.
เชียเชียอย่าวิ่งเยอะอย่าเบียดอย่าเบียดกูเฮีย โอเคฮะเดี๋ยวผมต้องไปก่อนนะครับผม ขอสัก5เว็บนี้ก็พอนะครับผมนะครับถ้าจะชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับผม เดี๋ยวคราวหน้ามาจัดยาวๆให้เลยถ้าอยากดูนะครับถ้าอยากดูก็คอมเมนต์นะครับถ้าเดี๋ยว อยากได้เกมอะไรเดี๋ยวผมก็จะแคสให้นะครับ ผมโอเคครับผมครับผม
Don't leave.